สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Peeranat IAMLAOR รหัสนิสิต 6410405278 จะมานำเสนอในหัวข้อ ผู้นำการเกษตรที่นิสิตชื่นชอบ ในรายวิชาผู้นำการพัฒนาภาคการเกษตร โดยผู้นำการเกษตรที่จะนำเสนอคือ นายอาทิตย์ มัตติธรรม ในอดีตทำอาชีพข้าราชการครู และผันตัวมาเป็นเกษตรกรในปี 2538 โดยในช่วงราคาทุเรียนตกต่ำ เขาได้ไปศึกษาดูงานที่สวนผลไม้ในจังหวัดจันทบุรี ทำให้นายอาทิตย์เกิดความสนใจในการปลูกสละ และซื้อมาปลูกเป็นจำนวน 36 ต้น และเป็นเกษตรกรรายแรกที่นำสละมาปลูกเชิงพาณิชย์ในภาคใต้ และได้ศึกษาพัฒนาตนเองจนชำนาญในการปลูกสละ ทำให้ปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกสละจำนวน 152 ไร่ ทั้งยังมีผลผลิตแปรรูปจากสละมากมายที่ได้รับการรับรองมาตรฐานอย.ทั้งยังเปิดสวนให้เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ เป็นผู้ปฏิบัติตน และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้เกษตรกรในเขตภาคใต้ที่ประสบปัญหายางพาราและน้ำมันตก นำแนวคิดปลูกสละไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเอง โดยนายอาทิตย์ใช้องค์ความรู้ในการจัดสวนสละด้วยเทคนิคการปลูกแบบ 4x6 เมตร ได้สละแถวต่อไร่ การวางระบบน้ำที่ดีทำให้สามารถกำหนดอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสม ส่งผลให้สละออกผลผลิตได้ตลอด ใช้วิธีการปลูกดอกเดหลีล่อแมลงไม่ให้ทำลายผลผลิต การปลูกต้นเหลียงในสวนสละเพื่อเป็นร่มเงา เป็นปุ๋ย และบ่มราก สามารถตรึงไนโตรเจนให้แก่ดินได้ ทั้งยังนำพ่อพันธุ์ระกำซึ่งเป็นผลไม้พื้นเมืองของภาคใต้ ที่ทนทานโรคและแมลงได้ดี มาผสมกับแม่พันธุ์สละเนินวง ทำให้ได้พันธุ์ใหม่ชื่อว่าอ้อร้อ ซึ่งมีลักษณะเด่นคือ 1. มีรสชาติแบบระกำ เนื้อเยอะแบบสละเนินวง ใช้เวลาปลูกเพียง 28 เดือน ก็สามารถเก็บผลผลิตได้ การคิดค้นพัฒนาปลูกสละในภาคใต้ จนประสบความสำเร็จ เป็นที่ประจักษ์และยอมรับ สวนสละอาทิตย์ เป็นต้นแบบและแหล่งเรียนรู้การทำสวนสละครบวงจร สร้างกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกสละในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดอื่น ๆ ในภาคใต้ และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกษตรกรสร้างตราสินค้าเป็นของตนเอง และในปี 2550 สวนสละอาทิตย์ เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้โดยมีผู้ศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ จัดตั้ง วิสาหกิจชุมชนผลิตและแปรรูปสละอาทิตย์ นายอาทิตย์ยังได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืชของเกษตรกร และคณะกรรมการการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเป็นคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ หรือบอร์ดผลไม้ ของกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อีกทั้งยังเป็นผู้แทนเจรจา การค้าผลผลิตทางการเกษตร ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ รวมถึงเป็นที่ปรึกษาเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวโอท็อป นวัตวิถีเครือข่ายสินค้าโอท็อปของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และได้รับเชิญเป็นวิทยากรเรื่องการผลิตสละจากสหกรณ์การเกษตรประเทศมาเลเซีย และยังมีการเผยแพร่ผลงานทั้งในวารสาร หนังสือพิมพ์ และโทรทัศน์อย่างแพร่หลาย ทำให้นายอาทิตย์สามารถเป็นแบบอย่างความสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมทางการเกษตร ทั้งด้านการผลิต การแปรรูป เกษตรกรสามารถนำไปปฏิบัติเป็นแบบอย่างจนประสบผลสำเร็จ และปลูกฝังให้เยาวชนรักอาชีพเกษตรกร เสริมสร้างแนวคิดให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่ และสามารถต่อยอดอาชีพเกษตรกรของพ่อแม่ให้มีรายได้สูงกว่าการรับจ้างแรงงานทั่วไป ทั้งยังเป็นอาชีพที่อิสระและมีความสามารถอยู่กับครอบครัวได้อย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ